เมื่อเร็วๆนี้นะครับทางชมรมพุทธศาสตร์สากลได้สัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้กับคณะคุณครูที่สมัครเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช 2567 แบบออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom ครับ เพื่อมอบเทคนิคและความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำหน้าที่ รวมไปถึงการเข้าใจในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้ประสบความสำเร็จนั่นเอง บรรยากาศนะครับก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเบิกบานครับไปกับการเรียนรู้กระบวนการและทักษะการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียนครับ ด้วยหัวข้อการสัมมนาที่หลากหลายอาทิ สร้างพลังใจให้ผู้เรียน พิชิตนิสัยบัณฑิตนักปราชญ์ กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน แนวทางการพัฒนาคุณภาพกับรางวัล V-Star Quality Award กิจกรรมเสริมทักษะนอกห้องเรียน เมื่อจบสัมมนานะครับคุณครูทุกท่านก็ต่างประทับใจกับการถ่ายทอดความรู้สู่การปฏิบัติ ทั้งยังได้รับความรู้และเทคนิคดีๆ ทำให้คุณครูมีความพร้อมที่จะนำความรู้ไปพัฒนาผู้เรียนในสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพ และเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีทางด้านการเรียนรู้และด้านศีลธรรม เพื่อสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่มีคุณภาพให้แก่สังคมและประเทศชาติสืบต่อไปครับ